4 สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแรงปี 66 บูชาถูกวิธี รวยไว รวยไวทันใจ เจริญรุ่งเรือง สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันทางช่องไลสาระชาแนลกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังดังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ 4 สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแรงปี 66 บูชาถูก รวยไว รวยไวทันใจ เจริญรุ่งเรือง โดยอาจารย์คทาชินบัญชร ท่านได้กล่าวไว้ว่าการพยากรณ์ตามลักษณะดวงดาวหลังเริ่มต้นศักราชใหม่ปี 2566 ว่าปีนี้ตามหลักโหราศาสตร์จีนเป็นปีเถาะก้านฟ้าธาตุไม้กึ่งดินธาตุน้ำจัดเป็นปีเถาะธาตุน้ำไม้และน้ำมีการส่งเสริมกันทำให้ปีนี้เป็นปีกระต่ายร่าเริงตามความเชื่อว่าจะให้โชคเฮงเฮงแนะนำให้ไหว้สี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเจริญรุ่งเรืองเพื่อความราบรื่นในชีวิตในทุกๆด้านเรามาติดตามรับฟังกันครับว่าสี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปีเถาะธาตุน้ำมีอะไรกันบ้าง ก้านฟ้าธาตุไม้กิ่งดินธาตุน้ำจัดเป็นปีเถาะธาตุน้ำ 1. องค์พญานาคราช องค์พญานาคราชมีความสัมพันธ์กันกับลุ่มน้ำโดยเฉพาะลุ่มน้ำโขงโบราณกาลกล่าวไว้ว่าท่านเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ทรงเดชานุภาพยิ่งเราทำนุบำรุงพระพุทธศาสนายิ่งดีท่านยิ่งชอบอย่าบูชาเพียงตามกระแส ท่านมาคู่กับองค์พญาครุฑได้พาหนะของพระนารายณ์เช่นกัน อย่างที่บอกว่าการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา รับรองว่าความปังความเป็นสิริมงคล ท่านให้ถือศีลภาวนาถวายพญานาคมีความปรารถนาสูงสุดที่อยากจะได้บวชแต่ได้ชาติเป็นพญานาคราชทำให้บวชไม่ได้การห่มขาวการถือศีลแปดท่านจะชื่นชมเป็นอย่างมากการถือศีลแปดสามารถทำที่บ้านได้การห่มผ้าขาวขอถวายแด่พญานาคราชท่านให้สิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นท่านให้ศีลพญานาคที่มีสัมมาทิฏฐิจะช่วยส่งเสริมให้เราได้สร้างบุญกุศลทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามีปัญญาต่อไป 2. การบูชาองค์พญาครุฑสัตกายสิทธิ์สิทธิอำนาจพญาครุฑสัตกายสิทธิ์ที่ไม่มีผู้ใดสามารถฆ่าให้ตายได้มีอายุยืนยาวเสมือนว่าเป็นอมตะนิรันดร์เดชานุภาพขององค์พญาครุฑนับเป็นเรื่องลี้ลับที่ผู้รู้พยายามค้นคว้าเสาะแสวงหาที่มาแหล่งพลังอำนาจดังกล่าวจนเกิดการสร้างเรื่องราวต่างๆองค์พญาครุฑสามารถจำแนกได้ถึง8ประการโดยนับเอาอำนาจหลักๆได้ดังต่อไปนี้ 1. เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาด 2. สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวง ภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ 3. เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตหน้าที่การงาน 4. ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยเป็นคงกระพันชาตรี 5. เป็นเมตตามหานิยม 6. นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ 7. ทำมาค้าขายดีเป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการ 8. สัตว์ร้ายเขี้ยวงาสารพัดงูเงี้ยวเขี้ยวขออสรพิษไม่กล้าก้ำกรายเข้าใกล้เพราะกลัวเกรงตะบะบารมีขององค์พญาครุฑเป็นที่สุด 3. การบูชาองค์พระพิฆเนศองค์พระพิฆเนศตามตำนานเชื่อว่าเป็นโอรสของพระอิศวรหรือพระศิวะและพระศรีมหาอุมาเทวีหรือพระแม่อุมามีจุดเด่นคือมีร่างกายเป็นมนุษย์แต่มีเศียรเป็นช้างรูปร่างอ้วนเตี้ยจะเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าคชานนท์พระพิฆเนศมีวรกายมีสีเหลืองชมพูแดงขาวมีกรสี่กรถือบ่วงบาทขอสับช้างและมีอาวุธอีกหลายชนิดซึ่งได้รับประทานมาจากองค์พระอิศวรมีหนูเป็นพาหนะมีบริวารชื่อมุสิกะซึ่งหากใครที่กำลังจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆทางหน้าที่การงานและการใช้ชีวิตให้เริ่มต้นด้วยการบูชาองค์พระพิฆเนศไหว้พระพิฆเนศและสวดคาถาบูชาพระพิฆเนศเป็นลำดับแรกก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของตนเองยิ่งยิ่งขึ้นไป 4. การบูชาท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เป็นอธิบดีแห่งอสูรท่านเป็นผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาและเป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์คอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตอีกทั้งยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่มีขุมทรัพย์มหาศาลท่านได้ปรากฏอยู่ในหลายความเชื่อทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นท้าวกุเวศของอินเดียใต้พระสัมพลของทิเบตหรือตัวเหวินเทียนหวังของจีนทำให้ท่านเป็นเทพองค์หนึ่งที่เป็นที่เคารพนับถือในหลายๆประเทศสำหรับการบูชาท้าวเวสสุวรรณที่ถูกต้องหรือเวลาที่ท่านทำบุญเกี่ยวกับความตายถวายบุญนั้นแด่ท้าวเวสสุวรรณไม่ว่าจะเป็นการทำบุญด้วยการสร้างเมรุมูลนิธิต่างๆอะไรก็แล้วแต่ ที่เกี่ยวข้องกับความตาย และเราได้ร่วมบุญนั้น การทำบุญโรงพยาบาลต่างๆ ซื้อผ้าขาวห่อศพ บอกกล่าวเรื่องให้ท่านฟัง ถวายบุญนี้แด่ท้าวเวสสุวรรณ ท่านจะพอใจอย่างมากเลยทีเดียว ท่านก็จะประทานพร ความเจริญรุ่งเรือง ประทานโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย แก่ผู้บูชาอย่างแน่นอน
ไลฟ์สาระ Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ